จุเอจ๊ะเอกลับมาเจอกับคุณภูอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้ว Good morning คุณปูเป้
ค่ะ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคต่อเรื่องราวเมื่อวาน เมื่อวานเราคุยกันว่าอยากเลิกเป็นคนขี้น้อยใจ แต่วันนี้เนี่ยแจบหวานแหววนิดนึงนะคะว่าเราจะง้อเขาอย่างไรให้สำเร็จนะคะ การง้องอนเนี่ยคือมันก็บ่งบอกได้ว่าไอ้ตัวเราที่อยากจะง้อเขาเนี่ยเราต้องทำอะไรผิดแน่ๆเลย
อืม
และจะง้อแฟนอย่างไรให้เขามาคืนดี อันนี้มันขึ้นอยู่กับความผิดของเราด้วยหรือเปล่าคุณภูว่าผิดมากผิดน้อยดีกรีการที่จะให้อภัยเอ่องดเว้นแล้วก็โอเคลืมๆมันไปซะเรากลับมานับหนึ่งใหม่ด้วยกัน อันนี้เกี่ยวกันไหมคะ
ถูกครับ อันนี้เกี่ยวแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะเหมือนกับจับไปในประเด็นที่สองที่เราจะพูดนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าความแรงอันหนึ่งที่อืมให้อภัยยากมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ควรจะสังเกตให้ดีที่สุดอะผมบอกไปเลยตอนนี้สำหรับทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเนี่ยคือการโกหกแล้วก็การไปมีคนอื่นนะครับ
อืมค่ะ
อันเนี้ยอันอันอื่นอ่ะอันอื่นอ่ะผมบอกได้เลยว่าพอรับได้แล้วก็ง้อได้แล้วก็คืนดีได้ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุด เพราะเราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าเขากลับมาเขากลับมาจริงหรือเปล่าเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดคนคนหนึ่งอะครับไม่ว่าชายหรือหญิงก็ตามอะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วโดยพื้นฐานเนี่ย
อืม
ไม่ว่าอะไรที่เขาทำเพื่อจะให้เราคืนดี มันก็จะเหมือนกับมีพื้นฐานอยู่บนการที่ว่าไม่รู้ว่าเขาจริงใจหรือเปล่า แล้วมันก็โหโอกาส
ค่ะ
work มันยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดเดี๋ยวเราไปจับกันต่อ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะแค่มาบอกว่าอันนี้เป็นทั้งของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ เมื่อวานเราอาจจะเป็นเน้นไปที่ผู้หญิงนิดนึงนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมีประโยชน์สำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเองเนี่ยเป็นคนที่ทำให้แฟนโกรธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ หรือว่าเรื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย เราจะเริ่มง้อยังไงครับแน่นอนต้องถามคุณปูเป้ก่อนนะครับว่าคุณปูเป้ครับเคยมีไหมในชีวิตที่เราต้องไปง้อคนอื่น แล้วคุณปูเป้มีวิธีการยังไงครับในการง้อหรือไม่เคย
ง้อก็มี แต่ทีนี้คืออาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าแม่อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะเผลอพูดอะไรไปทำร้ายจิตใจเขา พอเรารู้ตัวแล้วว่า เออ เราเมื่อกี้พูดแรงไปนิดนึงนะ เราก็ค่อยๆเข้าไปแบบ เออ แต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นโรคที่ไม่ค่อยพูดขอโทษ รู้สึกว่าคำ
อืม
มันหนักมันแบบใหญ่มาก เราก็จะเข้าไปแบบว่าแอบแอบเนียนๆทำดีด้วย แต่เราไม่พูดขอโทษ แต่พอโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะคำนี้มันก็ไม่ได้แบบว่ายากลำบากอะไรนักนี่หว่าพูดไปพูดไปเถอะเพราะบางทีถ้าเกิดว่าคนอื่นทำผิดกับเราเรายังอยากให้เขามาพูดขอโทษกับเราเลย
อืม
ก็เลยแบบเออตอนหลังก็เออขอโทษไปแล้วก็พยายามทำดีด้วยแบบว่าเออชวนนั่นนี่ทำตัวแอ๊บแบ๊วน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น
อืมอันนี้ดีครับผมจะเสริมให้นะว่าอ่าการที่เราพูดขอโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งในการอ่าสำนึกนะครับแต่ต้องจากใจนะจากใจจริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยผมและคนที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยนะครับเขาเนี่ยตีอ้อมครับตีลูกอ้อมคือทำดีด้วยแบบด้วยทางต่างๆต่างๆต่างๆแต่พอคำว่าขอโทษหรือการแม้ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยนะครับคือเราไม่ยกมือไหว้เขาอะแต่ถ้าเป็นแฟนก็คือเราไม่พูดคำว่าฉันขอโทษที่บลาหรือทำผิดอะไรเงี้ยนะครับต่อให้เราตีอ้อมเท่าไหร่บางทีไม่ได้ผลนะครับผมเคยทำมาแล้ว <laughs> นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแค่เราคำแรกเลยครับเราสำนึกจริงๆแล้วเราเดินเข้าไปเลยว่า ขอโทษนะที่บลาแค่นี้บางทีนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยการ์ดไม่ต้องมีสักใบดอกไม้ไม่ต้องมีสักดอกคืออ่าอะไรไม่ต้องพยายามซื้อรถอะไรเอาขบวนพาเหรดแห่มาด้วยซ้ำคำเดียวโป้งจากใจเนี่ยอยู่เลยแล้วหายทันทีภายในสามวินาทีนะครับแต่ถ้าจะทำอย่างอื่นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าการพูดขอโทษอะครับมันต้องลดอัตตานะครับหรือว่าตัวตนความเป็นตัวตนคำว่าข้าใหญ่ข้าถูกข้าไม่ลดลาวาศอกอะไรเงี้ยเราจะต้องทิ้งตัวนั้นไปแล้วก็พูดคำว่าขอโทษก่อนนะครับแต่เดี๋ยวมีเคล็ดลับเพิ่มเพิ่มให้ว่าจะทำอย่างนั้นได้ง่ายขึ้นยังไงนะครับอันดับแรกผมอยากบอกงี้ก่อนว่าสิ่งใดไม่ควรทำในการง้อนะครับอันนี้สำคัญมากหนึ่งเลยครับในการง้อที่เราไม่ควรทำคืออย่าทำตัวน่ารำคาญนะครับทำตัวน่ารำคาญก็คือว่าแบบกระหน่ำโทรหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับแบบคือพอเราทำผิดนะครับไม่ว่าจะฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้แย่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบโทรเอาละถ้าเขารับเนี่ยอันนั้นไปอีกกรณีแต่ส่วนใหญ่อะครับถ้าเขาโกรธแล้วอยู่เขาไม่รับหรอกนะครับเขาไม่ตัดสายก็บ่อยทิ้งไปนะครับหรือไม่ก็ปิดเครื่องอะไรเงี้ยแล้วเราก็กระหน่ำโทรผมก็เห็นเพื่อนผมคนหนึ่งอะถูกแฟนนะครับกระหน่ำโทรเพื่อง้ออะเหมือนเหมือนเขาสะสมเบอร์หวยอะไรสักอย่างเก้าสิบเก้าครั้งคุณอุเป้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเก้าครั้งภายในเวลาแบบประมาณสองชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยแล้วเพื่อนผมเนี่ย พออ่าเขาโดนกระหน่ำโทรแบบนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรำคาญครับทีนี้พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยยิ่งตัดใจได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำว่าโหแบบ
อืม
ผู้หญิงคนนี้ทำไมน่ารำคาญขนาดนี้นี่เป็นบ้าอะไรชีวิตชีวิตไม่ใช้แบบจะโทรมาทำไมตั้งเก้าสิบเก้าครั้งแล้วเขาจะนึกภาพว่าถ้าเขากลับมาคบเราต่อเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนี่เขาจะต้องโดนกระหน่ำอะไรแบบนี้อีกใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจำไว้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงหนึ่งอย่าทำตัวน่ารำคาญอ่าทีนี้การทำตัวน่ารำคาญเนี่ยมันมีความผิดอ่าอีกสองแบบนะครับก็คือว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์บอกอีกคนหนึ่งด้วยครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเราขาดเขาไปแล้วเนี่ยเราจะขาดใจซึ่งไม่ดีในทุกกรณีไม่ดีสำหรับเราด้วยและไม่ดีสำหรับเขาด้วยเพราะว่าเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่เข้มแข็งนะครับเราจะเป็นคนจิตใจอ่อนแอแล้วเราก็จะมีความทุกข์วันหนึ่งอาจจะถึงกับขั้นทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายถ้าเรายังมีทัศนคติว่าเราขาดคนหนึ่งแล้วเราจะขาดใจไม่ครับเราไม่เคยขาดใครแล้วเราขาดใจ ยกเว้นลมหายใจของตัวเองอันนี้จำไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแล้วเรามันจะเป็นการบอกเขาด้วยนะฮะว่าเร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 าเป็นคนที่พูดง่ายว่าไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองและอีกคนนึงไม่มีใครหรอกครับอยากอยู่กับเขาเรียกว่าปรสิตนะครับนี่ต้องใช้คำแรงนิดนึงแต่เหมือนกับเราไปดูดเราไปดูดพลังชีวิตจากเขาอะครับไม่มีใครอยากอยู่คนที่อยากอยู่กับคนที่แบบคอยจะดูดพลังชีวิตจากเขานะครับงั้นอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับความน่ารำคาญอันที่สองครับที่เห็นทำกันบ่อยก็คือเข้าทางเพื่อนทางพ่อทางแม่คุณอูเป้คือแบบว่าโหตีอ้อมอะตีอ้อมอะแบบเอ้ยเอ้ยไปอะไรข้าแบบไปช่วยพูดให้หน่อยว่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะอีกคนนึงเขาก็แบบเขาก็โดนแบบบอมบาดหรือว่าโดนแบบกระหน่ำด้วยแบบเพื่อนพ่อแม่ที่แบบว่าลูกคืนดีเนี่ยเธอคืนดีกับเขาเถอะนะเขาจะตายอยู่แล้วเขาไม่ไหวแล้วเขาสำนึกจริงๆไม่ครับเพราะว่าอะไรจริงๆไม่ไม่ดีอีกคนนึงเนี่ยเขาจะมองว่าเราเนี่ยไม่กล้าหาญอ่อนแอขี้แงนะครับแล้วถามจริงเถอะครับว่าใครเป็นฝ่ายโกรธเรานะครับเขาที่เขาอ่ะโกรธเราไม่ใช่พ่อแม่เขาไม่ใช่เพื่อนเขาแล้วเราจะไปยุ่งอะไรกับพ่อแม่กับเพื่อนเขามันเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ใช้เวลาในการพิจารณาตัวเองซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้ในช่วงที่สองแต่ก่อนจบช่วงแรกครับขอตัวสุดท้ายก็คืออันนี้อันนี้ผมขอชอบมากตัวนี้ดราม่าออกสื่อคุณปูเป้อย่าอย่าดราม่าออกสื่อคือแบบพอพอเลิกแล้วแบบนึกออกไหมแบบโอ้โหแบบฉัน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ เขียนแล้วแทนที่ตอนแรกเขียนไปหวังให้คนอื่นเข้าใจบางคนกลับมาด่าซ้ำยิ่งบ้าเป็นหลายปมซ้อน
เออ
แล้วมันมีอย่างนี้จริงๆคุณครูคือบางคนก็บอกว่าเหมือนกับโพสต์เพื่ออะไรอ่ะเออต้องการอะไรถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บไว้ให้ให้เป็นส่วนตัวก็เก็บไว้ส่วนตัวแต่พอโพสต์มาอย่างนี้คนมันก็มีวิพากษ์วิจารณ์บางคนเอาไปถึงเขียนกระทู้อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วพอมีความคิดเห็นที่ไม่สบอารมณ์มาก็ด่าทอกลับไปกลับมาแล้วแบบโอ๊ยตายละ
โอ้ ผมพูดเลยนะฮะอย่างนี้ถูกต้องก็คือว่าไม่มีอะไรหมายถึงที่ถูกต้องอีกคือที่คุณอูเป้พูดเนี่ยถูกต้องคือว่ามันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยจากการที่เราดราม่าออกสื่อมันเป็นการแค่เราเนี่ยอยากระบายอารมณ์ถ้าอยากระบายครับคุณจะไปต่อยหมอนจะเตะกระสอบแบบผมหรือว่าจะไปอ่าวิ่งให้ขามันหลุดก็ได้นั่นคุณไม่ได้ทำร้ายใครแต่เมื่อไหร่ที่คุณดราม่าออกสื่อเนี่ยคุณกำลังหนึ่งประกาศให้โลกรู้ว่าคุณเป็นคนไม่สตรองนะครับสองประกาศให้โลกรู้และรวมทั้งคนที่เราอยากจะง้อและคืนดีด้วยถ้าเขามาเห็นเข้าเขาไม่สงสารหรอกครับเขาจะสมเพชต่างกันนะฮะสงสารกับสมเพชนี่ต่างกันแล้วผู้หญิงทุกคนนะครับก็ชอบผู้ชายแข็งแกร่งส่วนผู้ชายก็ไม่ชอบผู้หญิงดราม่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ดราม่าผู้หญิงเขาก็จะมองว่าเราไม่แข็งแกร่งแล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ดราม่าผู้ชายก็จะมองคุณว่าคุณเป็นดราม่าควีนแล้วไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้อย่าทำอ่าแล้วสิ่งที่ควรทำคืออะไรรอติดตามช่วงที่สองนะจ๊ะ
อ่ะมาคุยกันต่อเลยค่ะคุณภูคะ
อืมมานะครับ ในช่วงที่แล้วนะครับเราดูไปแล้วว่าแบบไหนไม่ควรทำแบบที่ควรทำคือนะครับอ่าอันนี้เลยครับหนึ่งครับต้องสำนึกอย่างแท้จริงแล้วไม่ใช่สำนึกเพื่อเขาด้วยครับเพื่อเขาเนี่ยทีหลังครับต้องสำนึกเพื่อเราอย่าลืมครับถ้าเกิดเราทำอะไรผิดไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับเขาแต่มันเป็นตัวเราเองอย่างเช่นนะครับเราอ่าชีวิตเราไม่น่าสนใจอ่ะเขาบอกเลิกเราเพราะว่าเขาบอกว่านี่สมมุติเป็นผู้ชายส่วนใหญ่นะฮะแต่ผู้หญิงก็มีก็คือว่าเอื่อยเฉอยอ่ะคือแบบขี้เกียจเอื่อยเฉอยดูแบบชีวิตแบบเปื่อยมากอยู่กับเธอแล้วแบบไม่เห็นไปถึงไหนเลยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมันเป็นการเขาอ่ะกำลังวิจารณ์เรานะครับแล้วถ้าเราไม่ฟังเราเอาแต่ง้อเขาแล้วไม่กลับมาดูชีวิตตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้เลยเลยนะครับ
อืม
แทนที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องกลับมานั่งทบทวนครับว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันจริงหรือไม่อ่าสามคำถามนะครับผิดตรงไหนผิดจริงไหมและจะแก้อย่างไรนะครับวิธีการหาเนี่ยสาเหตุของเราเนี่ยนะครับคือหนึ่งเลยเราต้องถามก่อนครับว่าว่าทำไมนะครับคือทำไมมันถึงเกิดสิ่งนี้ถามตัวเองเนี่ยแหละครับไม่ต้องไปถามเขาปล่อยปล่อยให้เขาแบบได้ใช้เวลาในการอ่าในการโกรธเราไปนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าคนอันนี้ก็ต้องสำคัญนะนี่ต้องจำไว้ด้วยว่าเวลาใครคนนึงมาโกรธเราอะครับเหมือนเราโกรธคนอื่นอะเราไม่ได้แบบเหมือนกับว่าหายทันทีอะครับมันต้องใช้เวลาเพราะว่านี่ทางสมองนะฮะเส้นประสาทเมื่อมันยิงกันแล้วนะครับเมื่อมันเชื่อมต่อกันแล้วแล้วมันมีความโกรธหรือมีความหงุดหงิดต่อคนคนหนึ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะหายหรือว่ายิงกันน้อยลงได้ทันทีมันต้องผ่านกาลเวลาเพื่อให้สารเคมีและฮอร์โมนอ่ะมันค่อยๆปรับตัวกลับสู่สภาพปกติเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าแบบพอเขาทำเออเราทำให้เขาโกรธแล้วเราจะแบบง้อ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 แล้วเขาจะคืนดีโน่ไม่ครับใช้เวลาที่เขาโกรธเราอยู่นั่นแหละ perfect เลยครับกลับมาดูตัวเองนะครับแล้วคืออ่าอ่าสมมติเมื่อกี้ผมผมผมไปเรื่องชีวิตไม่น่าสนใจเอ่ยเฉยก็พัฒนาตัวเองครับทำยังไงก่อนเนี่ยไปเข้าคอร์สของเรานะครับที่เม็ดจัดปีนี้เต็มแล้วอ่ะปีหน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ่านหนังสือดีๆอ่าดูอ่าเข้าสัมมนาฟัง YouTube นะครับทำอะไรก็แล้วแต่เข้าไปออกไปอาสาช่วยเหลือคนอะไรอย่างนี้นะครับทำให้ตัวเองเนี่ยชีวิตพัฒนาแล้วเมื่อไหร่ชีวิตเราพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะค่อยกลับไปง้อเขานะครับถามว่าเราจะต้องรอเป็นโอ้เป็นเดือนเป็นปีหรือเปล่าไม่ครับเพราะประเด็นคือผมบอกงี้เลยแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่อให้อ่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าเราทำนะครับถึงแม้เราจะยังทำไม่สำเร็จเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าเราลงมือจริงๆนะครับเขาจะเริ่มโอเคกับเราแล้วสมมุติว่าอ่าคนคนหนึ่งมาทำให้ผมรู้สึกว่าไม่โอเคอย่างเงี้ยแล้วผมแบบเออเลิกเหอะเอื่อยเฉยจังชีวิตเธอแล้วผมอีกแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยผมเห็นละโอ้โหเขาแบบเต็มที่เลยเดี๋ยวนี้โพสต์อ่ารีวิวหนังสือใน Facebook ตัวเองเดี๋ยวนี้อ่าใครๆก็มาบอกว่าคนนี้เนี่ยไปสมัครงานสัมมนานู่นนี่นู่นนี่เต็มไปหมดผมเริ่มแบบโหเจ๋งจังเลยอ่ะเผลอๆผมกลับไปเป็นฝ่ายง้อเขาด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
หรือตัวเราเองก็เถอะคุณปูเป้ถ้าเราพัฒนาตัวเองจริงๆอะครับเผลอๆเราไม่กลับไปง้อคนเดิมด้วยซ้ำเราเจอคนใหม่ที่ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับนี่คือประเด็นเอาล่ะทีนี้ดูของฝ่ายหญิงบ้างนะครับถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนหรือหรือฝ่ายชายก็ก็ก็ได้นะครับคือเราเป็นคนปากจัดที่หงุดหงิดนะครับแบบเข้ากับคนอื่นยากอะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาในช่วงนั้นนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆพัฒนาตัวเองให้เป็นคนใจเย็นมากขึ้นนะครับไปปฏิบัติธรรมซะหรือว่านั่งสมาธิบ่อยๆซะทำโยคะซะถ้าเกิดเรายังเป็นคนใจร้อนเท่าเดิมแล้วไปง้อเขาเดี๋ยวเราก็โกรธใส่เขาอีกแล้วมันก็แย่ทั้งเขาแล้วก็แย่ทั้งเรานะครับจำไว้ว่าเวลาเราอ่ะใช้เวลาในการสำนึกตัวเองจริงๆอะครับตั้งคำถามให้ถูกและพัฒนาตัวเองอ่ะมันจะดีสำหรับเราแม้เขาจะไม่ให้อภัยนะครับเพราะถ้าเราเจอคนใหม่เราก็จะได้คบกับคนใหม่ที่มีคุณภาพมากกว่าเดิมครับอย่ากลับไปถ้าถ้ากลับไปต้องดีกว่าเก่านะครับใช้เวลาที่เขาเนี่ยไม่อยู่กับเราเนี่ยนะครับต้องทำลายตัวตนเก่าที่ไม่ดีของเราทิ้งไปเขาทิ้งหรือว่าเขาไม่ชอบเราเพราะอะไรเนี่ยนั่นแหละครับเราอะทำลายมันทิ้งไปซะอย่าแค่งองงอนะครับแล้วก็
ค่ะ
เคล็ดลับในการง้อนะครับเมื่อถึงเวลาต้องง้อจริงๆเนี่ยคือตอนง้อต้องคุยกันอย่างซื่อสัตย์ครับอย่าคือสมมุติว่าอ่ะนี่คือถ้าคุณทำสำเร็จแล้วนะเขาโอเคเขาเปิดโอกาสให้คุณกลับมาคุยกับเขาแล้วถ้าคุณมีโอกาสนะครับที่จะได้คุยกับคนที่คุณง้ออยู่ด้วยเนี่ยอย่าแค่แบบว่าขอโทษอย่างเดียวหรือว่าบอกว่าจะทำให้ดีขึ้นต้องคุยกันด้วยครับอันนี้สำคัญมากนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างแท้จริงทำไมมันถึงเกิดสิ่งนี้เพราะถ้าคุณไม่นั่งลงลึกแล้วก็วิเคราะห์นะครับไม่ใช่จมอยู่กับอดีตนะแต่วิเคราะห์ว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยครั้งต่อไปมันก็จะเหมือนเดิมนะครับอ่ะมานั่งคุยกันเลยทำไมเธอถึงชอบคนแบบนี้แล้วอ่าฉันจะเป็นฉันเป็นคนแบบนี้มากขึ้นหรือยังอ่ะเราจะมันจะเกิดสิ่งนี้อีกไหมแล้วถ้าเกิดเนี่ยเราจะแก้มันยังไงบลาบลานะครับคุยกันอย่างซื่อสัตย์แล้วก็เวลาง้ออีกอย่างนึงครับคือเราต้องแสดงให้เขาเห็นอ่าด้วยว่าว่าเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปในสิ่งที่เขาอ่าที่เขาไม่ชอบเราแล้วอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเขาเลิกกับเราเพราะว่าเราไม่ใส่ใจเขามากพอเนี่ยตอนง้อนะครับตอนง้อในหมายถึงไม่ใช่ขั้นตอนพัฒนาตัวเองแล้วนะแต่ตอนที่เข้าไปหาเขาเลยเนี่ยต้องใส่ใจเขาเป็นพิเศษอย่างเช่นว่าเขาบอกเลิกเราเราไม่สนใจเขามากพออ่าตอนง้อเนี่ยเราต้องโอ้โหแบบนะครับนะเอาเนี่ยไปเอาช่อดอกไม้มาทำให้เขาเห็นนะว่าเราใส่ใจเขามากเรารักเขาจริงนะครับแบบอาจจะอะไรก็แล้วแต่เขียนจดหมายเขียนกลอนอะไรแล้วแต่คุณนะครับหรือว่าถ้าเขาเลิกกับเราเพราะเราเนี่ยทำตัวน่ารำคาญชอบจิกชอบดราม่าอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเออเลิกเธอดราม่ามากไปนั่นแหละตอนที่เขาเลิกกับเราอ่ะเรายิ่งต้องไม่ดราม่าเพราะไม่งั้นถ้าเราดราม่าเหมือนเดิมเขาก็จะไม่โอเคแล้วเวลาเราง้อก็ห้ามง้อแบบดราม่าง้อแบบเท่ๆง้อแบบดีๆครั้งเดียวพอถ้าเกิดเขาไม่โอเคก็หยุดแล้วไปคนใหม่นะครับซึ่งเนี่ยเป็นประเด็นสุดท้ายพอดีที่ผมอยากจะฝากไว้ว่าถ้ามันไม่
ค่ะ ค่ะ
work จริงคุณปูเป้เลิกครับคือหลายคนเนี่ยมักจะแบบพยายามมากเลยที่จะกลับไปสู่ความสัมพันธ์เดิมทั้งที่จริงเราไม่รู้ครับว่ามันเป็นเหมือนยาเสพติดถามว่าคนติดเหล้าเนี่ยคิดถึงเหล้าไหมคุณปูเป้คิดว่าตอนเลิกใหม่ๆคิดถึง
อืม คิดสิคะคิด
คิดครับ
อืม
คิดถึงเราคนติดยาก็คิดถึงยาคนติดบุหรี่ก็คิดถึงบุหรี่แต่ถามว่ามันแปลว่าเราควรจะกลับไปหาเหล้ายาและบุหรี่ไหม ไม่นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยว่าทุกความสัมพันธ์ในชีวิตควรทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ใช่แย่ลงต้องพิจารณาให้ดีว่าถ้าเรากลับไปเนี่ยเรากลับไปเพราะเรากำลังติดเขาเหมือนติดยาหรือเรากลับไปเพราะเราอ่ะเห็นว่าเขาอ่ะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงและเราก็สามารถทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้จริงถ้าเป็นกรณีแรกอย่าทำแต่ถ้าเป็นกรณีที่สองทำได้ทำอย่างมีศิลปะแล้วชีวิตคุณและชีวิตคู่ของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณผู้ฟังถึงตาคุณแล้วล่ะที่จะโทรมานะคะ อาจจะช่วงนี้อยู่ในช่วงง้ออยู่ คิดไม่ออกจริงๆจะง้อยังไงดีหรือว่าเคยง้อแล้วประสบความสำเร็จอยากจะมาแชร์เคล็ดลับเก๋ๆนะคะ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ของเรานะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
Met Bangkok Brightside. We love to share.
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
แพรค่ะ
คุณแพรอยากจะโทรมาแชร์เรื่องประสบการณ์ง้อหรือว่าอยากจะง้อใครคะ
มันเป็นทั้งเราเคยง้อเขา แล้วเราก็ทำให้เขาง้อเราอะค่ะ
ค่ะงั้นงั้นเอาตอนตอนที่คุณแพรไปง้อเขาก่อนไปลองเล่าสิ
ค่ะ ก็คือประมาณเหมือนว่าเราจับได้ว่าเขาว่าว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะ
อืม
เป็นสามีซึ่งตอนนั้นเราก็อยู่บ้านไม่ได้ทำงานคือเราเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็แบบพอเราจับได้เราก็ฟุ้งซ่านเราก็แบบเหมือนแบบดราม่าใส่เขา
อืม
คือเลือกมานะเธอต้องเลือกนะถ้าเธอไม่เลือกเขาเธอก็ไม่ต้องอยู่กับฉันอะไรประมาณเนี้ยแต่ในทางกลับกันคือเราอะโทรติดโทรตามคอยดูว่าเขาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบยิ่งผลักเขาออกไปอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
นั่นคือคุณ
พอ
มีมีความผิดจริงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแบบเราแล้วเราก็มันไม่ได้ดีกับใครเลยตัวเราก็แบบจิตตกคือตอนนั้นโทรมมากคือ
ค่ะ
คือเหมือนแบบชีวิตมันจะพังแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็พอมันเป็นแบบนี้ได้สักระยะหนึ่งเราก็แบบไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกก็มองเรามาแบบด้วยสายตาที่แบบเออแม่เป็นอะไรอะไรประมาณนี้เราก็หางานทำตอนนั้นตัดสินใจจะไปกระบี่
อืม ค่ะ
คือได้งานที่กรุงเทพด้วยแล้วก็ได้งานที่กระบี่ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
คือแบบตัดสินใจแบบไปเริ่มชีวิตใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยู่ในสถานะที่แบบเลิกแล้วนะแล้วเราก็จับได้ว่าเขายังคงกลับไปหากันไปกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
อืม
เราก็เลยบอกเขาไปว่าเออเราจะไปกระบี่แล้วนะ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ก็ขอให้เธอสองคนอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแล้วกันฉันคงไม่ได้แบบมารังควานพวกเธอแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันกลับกลายเป็นเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมเลิก
อื ม
พอเราจะไปเขาก็ไม่ยอมเลิกแล้วซึ่งมันก็เหมือนกับแบบว่าเราเธอจะให้ฉันทำยังไงในเมื่อทุกครั้งที่เธอบอกว่าเธอเลิกกันแล้วเธอก็กลับมาหากันทุกทีอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็เขาก็บอกว่าเขาขอพิสูจน์อะไรประมาณนี้เหมือนซึ่งเราเก็บเสื้อผ้าแล้วว่าเราจะไป airport แล้ววันนี้เขามาขอพิสูจน์มันก็เป็นแบบโอ้โหคุณปูเป้มันเป็นแบบมันเหมือนในหนังเลยอะคือ มันต้องเลือกแล้วอะค่ะ
ยื้อกระเป๋ากันไปมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะคือคือมันแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากใจมากมันต้องเลือกว่าถ้าเราไปก็คือชีวิตใหม่แล้วถ้าเรายังอยู่เราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราจะกลับไปมันจะเป็นสิ่งเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่แพรก็เลือกอย่างที่สองก็คืออ่ะให้เขาพิสูจน์แต่มีข้อแม้ว่าครั้งเดียวนะ
ค่ะ
ถ้าระแคะระคายหรือจับได้แค่ครั้งเดียวคือ คุณแบบคุณไม่ต้องมาคุยกับฉันแล้วเลย
อืม
ก็โหเป็นช่วงเวลาที่เขาพิสูจน์อะมันเหมือนแทนที่เขาจะทรมานมันกลับเป็นแพ้ที่ทรมานเพราะว่าแพรก็ทำงานเนี่ยค่ะก็ได้งานต่างจังหวัดด้วยช่วงที่ไปต่างจังหวัดนี่แบบโอ้โหไม่อยากจะบอกใครเลยว่า มันแอบไปเจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เขา เขาแบบเขาแอบโทรคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบให้โอกาสเขาแต่เราทรมานเองแต่เขาก็ดีนะคุณเจเต้
ค่ะ
คือเขากลับเป็นคนละคนเลยอะค่ะ
ค่ะ
กลายเป็นเขาแบบมา follow เราแทนแบบเฮ้ยอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไมกินข้าวแล้วยังไม่โทรมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า แชร์ทำงานจนบางทีลืมเขาไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
คือช่วงที่แบบเราอยากเปลี่ยนลุคด้วยค่ะแบบไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ตามสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วงานเราก็กลายเป็นแบบพอเราทำงานเนี่ยก็แบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนเราได้เลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นเราแบบมีคุณค่าขึ้นมาเลยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะคุณปูเป้
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่กันอยู่อะค่ะก็อยู่กันแบบที่ว่า เงื่อนไขเดิม
อืม
ถ้าฉันระแคะระคายครั้งเดียวเหมือนเดิม
ค่ะ
เธอก็ยังคงต้องไปนะไม่ใช่ว่ามันดีขึ้นมาแล้วแล้ว
ค่ะ
เธอจะอยู่กับฉันได้เหมือนเดิมไม่ใช่
อ่า นะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบอยากจะบอกคุณผู้หญิงเลยว่าถ้าสามีคุณมีคนอื่นอย่าไปง้อเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้แบบตัดความสัมพันธ์แต่คือคุณต้องสตรองอะ
อ่า
คุณต้องแบบ ถึงเวลาลุกขึ้นมาสตรองไม่ใช่แบบว่า ไปทำตัวอ่อนแอให้ฝั่งนู้นเขาสมเพชให้สามีคุณสมเพช แล้วคุณจะรู้ว่าคุณค่าของชีวิตคุณไม่ได้มีแค่เขาสองคนนะคะ
ค่ะนะยังไงเราก็ยังต้องเป็นหลักชัยให้กับลูกอยู่นะคะคุณผู้เชิญเลยค่ะ
อืมคุณแพรครับ อันนี้จะอ่าไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าคุณแพรเล่ามาเกือบจะครบถ้วนนะครับ ผมก็อาจจะแค่ม้วนสรุปจบว่าเออขอบคุณที่เล่าเรื่องเหล่านี้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับเราทุกคนแล้วก็เป็นอย่างที่ผมได้เรียนไปในช่วงแรกนะครับ ให้คุณผู้ฟังทราบว่า ความผิดหลายอย่างเนี่ยพอให้อภัยได้นะครับแต่ว่าความผิดเรื่องการไม่ซื่อสัตย์หรือว่าไม่โกหกเนี่ยจะน่ากลัวที่สุดครับผมไม่ได้บอกว่าคนที่ทำแบบนั้นจะไม่มีวันดีขึ้นหรือไม่มีทางกลับใจไม่นะครับแต่ผมแค่บอกว่ายากสุดครับในทุกความผิดอันเนี้ยแก้ยากสุดเพราะว่ามันมันลงลึกนะฮะเรื่องของความอ่าเป็นเป็นเป็นคนที่เป็นคนแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงทีนี้อ่าผมก็อยากจะบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราต้องเอ่อ move on หรือว่าไปต่อจริงๆเนี่ยคุณแพรแนะนำดีแล้วนะครับเราก็เลิกนะครับสำหรับกับคนคนนั้นแล้วก็ไปเจอนะครับไปหาหรือว่าจริงๆไม่ต้องหาหรอกครับใช้ชีวิตเราไปนี่แหละถ้าเขามาเราก็จะเจอเขาเองนะครับอย่าไปหาผมอยากจะฝากไว้อันนึงเออพอดีเลยครับพูดเรื่องนี้อยากจะบอกว่า จริงๆไม่ควรหาคนรักนะครับคือคือในชีวิตเนี่ยผมบอกเลยว่าการหาคนรักเนี่ยเป็นสูตรสำเร็จของความทุกข์ครับเพราะว่าเราเนี่ยกำลังบอกว่าเราต้องการที่จะให้อีกคนหนึ่งเนี่ยมาทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์จริงๆชีวิตเราอะสมบูรณ์อยู่แล้วครับเราเกิดคนเดียวเราตายคนเดียวครับเราไม่จำเป็นต้องหาอีกคนหนึ่งเพื่อให้เขามาเติมเต็มอะไรเรานะครับเราเต็มคนอยู่เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าถ้าเราต้องเลิกจริงๆใช้เวลาในการเลิกครับทำแบบที่คุณแพรทำก็คือพัฒนาชีวิตให้ดีทำให้ชีวิตตัวเองก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วเราเนี่ยก็จะมี power นะครับหรือว่ามีพลังในการต่อรองมากขึ้นคราวนี้ถามว่าถ้าเกิดสามีหรือแฟนของคุณแพรเนี่ยเกิดนอกใจหรือว่ามีอะไรตุ๊กติ๊กขึ้นมาอีกครั้งนึงเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณแพรจะตัดโชะได้อย่างอย่างแบบรวดเร็วเลยเพราะว่าชีวิตเราดีไงเรารู้ว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่โอเคถ้าเกิดเราพร้อมนะครับงั้นจำไว้ว่าใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองนะครับให้ดีแล้วก็ถ้าเกิดเราจะให้โอกาสใครอีกคนนึงนะครับที่เขาไม่ซื่อสัตย์หรือว่าเป็นคนที่เจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยให้แค่ครั้งเดียวพอครับถ้าอีกครั้งนึงเนี่ยห้ามให้แล้วเพราะอันนั้นน่ะจะไม่ใช่การให้โอกาสเขาแล้วครับแต่เป็นการตั้งใจทำร้ายหัวใจตัวเองนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาแชร์กันและคิดว่าน่าจะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่อาจจะเจอกรณีแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณชมพูด้วยค่ะ